หมัดมังกร rework นะครับในตัวอย่างใหม่ที่ Blox Fruits เพิ่งปล่อยออกมานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวอย่างสกิลที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันเปลี่ยนแอนิเมชันไปขนาดไหนแล้วก็สกิลเปลี่ยนมาขนาดไหนนะครับโอเคไปดูพร้อมกันนะฮะและนี่คือหน้าตาของหมัดมังกรนะครับโอ้โห
Dragon Talon. All right.
แอนิเมชันไฟใหม่นะครับนะยังสวยนะปกติผมก็ชอบเล่นหมัดนี้อยู่แล้วนะแม่งเท่เกินนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเขาต่อยธรรมดาให้ดูนะ
Man, new
ครับ
Boom, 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 boom.
มีแบบเท้ามังกรนะออกมาด้วยนะฮะแอนิเมชันเขาโอเค ต่อยธรรมดาก็ปกตินะแค่มี แอนิเมชันเพิ่มเข้ามานะครับ
So first up, we have the Z move.
โอเคสกิลที่1ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
Peep this.
ชาร์จนะครับ อู้ล็อกเป้านะครับ เตะตกเลย
Boom! That boy gone. <laughs> That boy got sent to Narnia.
เป็นไฟ สีแดงแล้วก็เป็น
All right, let me get him low
ไฟสีฟ้าแล้วก็เตะก้านคอนะครับ
because the cool thing about this dragon,
อย่างเท่โอเคนะครับอันนี้เป็นสกิลเมื่อกี้แหละนะครับแต่ใช้ได้2เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่เลือดเต็มๆกับเวอร์ชันที่เลือดน้อยคือตายแน่นอนถ้าโดนนะครับมันจะเป็นการ execute ไปเลยนะครับแอนิเมชันจะเปลี่ยนไปนะครับ
you charge it that Z move right here.
หลังจากที่ โดน สกิลแรกนะครับ
You hit him with that combo and it instant executes them.
โอ้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับอันนี้คือตาย แน่นอน นะฮะถ้าไม่ตายจะเป็นอย่างแรกก็คือมีไฟสีฟ้าพุ่งออกมานะครับแล้วก็เตะก้านคอให้กระเด็นนะครับแต่
Tell me that
พอเลือดน้อยอ่ะคือมันจะ
as a normal version.
execute ไปเลยนะครับคือตายไปเลยนะฮะอันนี้เป็นแบบแรกนะครับ
Boom.
โอ้โหเตะก้านคอเท่ จริงว่ะ
All right, here's the execution one more time.
ถ้าเตะก้านคออันนี้เป็นแบบ execute คือฆ่าตายแน่นอนปุ๊บแล้วกลายเป็นผงไป <laughs> เป็นผงดำๆไป
Peep it. The next up we have Ember Annihilation, which is the X move.
เลยนะเป็นถ่านไปเลยเนี่ย เฮ้ยโคตรเท่อ่ะโอเคต่อไปนะครับสกิลที่2นะครับ
This.
เฮ้ย เหมือน summon มังกรไฟออกมา
As you guys can see, you can still control the dragon,
แป๊บหนึ่งนะ ครับแล้วรู้สึกว่าจะบังคับได้ด้วยนะฮะบังคับได้ด้วยนะครับเลี้ยวซ้ายขวาได้
but the VFX got...
นะฮะอ๋อเวลาศัตรูโดนมันจะพาขึ้นไปด้วยนะฮะแล้วก็ไปกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วถึงจะโดน damage มั้ง
Come here.
เฮ้ยดูดิ โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้นะครับแล้วมี
Boom.
ไฟไหม้อยู่ที่พื้นแป๊บหนึ่งนะฮะ
All right, that's going to be it for the X move. There's a next
วัดใช้ได้อีกแบบหนึ่งคือยังไงวะ
watch. You can go on the dragon yourself.
โอ้โห เอาเท่ไปไหนวะขี่มังกรไฟที่ตัวเอง summon ออกมานะครับ
The dragon. Pause. But anyways.
ดูดิ โอ้โห
Boom.
โอ้โห นี่แค่หมัดมังกรนะยังไม่ใช่ผลมังกรนะแต่ผลมังกรแม่งจะเท่ขนาดไหนวะแม่งเซิร์ฟ
Yes, sir. Next up, we have the Infernal Vortex, which is a C move.
ไฟตัวเองที่ปล่อยออกมาอย่าง เฟี้ยวอ่ะ โอเคต่อไปส
All right, and you guys are going to see this move is actually insane.
กิลสุดท้ายนะ อ่ะใช่ไหม หมัดมังกร มี3 สกิลนะสกิลสุดท้าย slam slam สักทีดิวะกูรออยู่
Boom. So you drag them up to the air
โอ้ โห เว้ยอันนี้เท่อันนี้เท่นะครับ
and slam them back down.
เหาะขึ้นไปแล้วก็ slam ออกมาแล้วก็เป็นไฟมังกรม้วนขึ้นไปดูดิ
Boom.
หน้าจอเป็นสีแดงด้วยแล้วก็
Boom.
โอ้โห โอ้โหหมัดโปรดผม <laughs> โอ้แจ่มจัดนะครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของหมัดมังกร rework นะครับก็อดใจรอนิดเดียวนะครับไม่เกินสิ้นปีนี้อาจจะได้เล่นกันนะครับก็ถ้ามีอัปเดตอะไรผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย